ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ พี่น้องครับงวดที่แล้วลาวพัฒนาวันจันทร์ที่แปด มกราคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้อง นะครับ สายวิ่งสายลูดสายมักเมื่อยพี่น้องกะลูดเข่าที่หาเนาะพี่น้องเนาะ พอพ่อใจดีให้ห้ากับแปดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ แนวทางพ่อใจดี กะบ่ธรรมดาคือกันพี่น้อง นะครับมากะมาเจ็ดหาพี่น้องแต่พ่อใจดีให้หาหกหกหาพี่น้องแต่กะแต้มเดียวพี่น้องกะบ่น่าสิผิดหวังและบ่เสียใจถ้าผู้ใดลูดก็คือว่าลูดหาศูนย์ถึงหาเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง กะ มีเข่ามีหลุด คือกันพี่น้องแต่เฮาก็ยังมาหาอยู่ สายวิ่งสายหลุดกะบ่เสียใจเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับพ่อใจดีสีผ้าไปตามต่อแนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบมกราคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้องนะครับงวดเป็นงวดที่สามพี่น้องนะครับ เป็นงวดที่สามของปีหกเจ็ดพี่น้อง นะครับผมอ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวพ่อใจดีสีไปใส่วันที่เนาะวันพุธที่สิบพี่น้องวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธ วันพุธ ที่ สิบ พี่น้องวันพุธที่สิบเด้อ มคพี่น้อง สองห้า หกเจ็ดพี่น้อง นะครับผู้ใดตามพ่อใจดีก็สิ ทราบดีเนาะพี่น้องเนาะแนวทางพ่อใจดีก็บ่หนีกันไกลพี่น้อง บ่หนีกันไกลเลยนะครับ เพราะว่า แนวทางลาวพัฒนาพ่อใจดีก็พอพอใส่พอไปพอมาพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง นะครับผมพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีสีวิ่ง ก็สีสายวิ่งสายหลูดสายมักเมื่อยเตรียมตัวได้เลยพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวพ่อใจดีสิจับคู่ให้พร้อมพี่น้อง มือนี้ คือว่าคือสิดีพี่น้อง นะครับสิฟันสามตัวให้พร้อมเลยพี่น้อง เนาะ สิฟันสามตัวให้พี่ให้น้องเลย มือนี้ ปี หกเจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮ็ดไว้เป็นสี่ห้าหกพี่น้องมันไปออกสี่เจ็ดห้า นะครับ เนาะ ก็บ่เป็นหยัง แต่เขาก็บ่ได้ลงเขาก็ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆสูตรมันแต่เขาก็หนามา เนาะพี่น้องหนามาดีอยู่เด้ เลขสามตัวก็ได้ เอาวิ่งพี่น้องวิ่งลูดพี่น้อง วิ่ง ลูด วิ่งลูดยังพี่น้อง เนาะ วิ่งลูด สาม กับสี่พี่น้องสามกับสี่ ถามเป็นเท่าเกินกับพี่กับน้อง เนาะ พี่น้องน้อยๆพี่น้องนะครับ พี่และน้อง อืม พี่และน้องสองคนพากันไปเที่ยวพี่น้องนะ นี่ครับ เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งวิธีการจับคู่ของพ่อใจดีพี่น้องนะครับสายวิ่งสายลูดสายมักเมื่อยพี่น้องกะพยายามเตรียมตัวเตรียมใจพรุ่งนี้ นะครับเนาะ เดี๋ยวไปลงทุนกันกับลาวพัฒนาพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะเอามาสิมาเบิ่งวิธีการจับคู่ของพ่อใจดีพี่น้องนะครับ วิธีการจับคู่เนี่ย เออพี่น้องมักกะจัดได้พี่น้องเด้อขัดกะผ่านพี่น้องบ่ว่ากัน แนวทางมีเข้ามีหลุดบ่มีผู้ใดสามารถการันตีได้ว่าถูกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์หยังกะสั่งบ่มีพี่น้องอันนี้มันเป็นแค่คำนวณเป็นแค่วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ของอาจารย์ที่ไปร่ำเรียนมาเพิ่นก็ได้บอกอยู่ว่าให้บอกความจริงพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งวิธีการจับคู่พี่น้องนะครับวิธีการจับคู่ อ่า สีมีหยังพี่น้องนะครับเนาะอ่ะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง สิมีหยังฝากพี่ตอนน้องแน่พี่น้องครับพี่น้องมักกะจัดเด้อขัดกะผ่านบ่ว่ากันนะ บ่ว่ากันครับผม ครับ พี่น้อง มักกะจัดเท่านั้นตัว นี่ครับ อันนี้อีกหนึ่งเป็นชุดแรกพี่น้องเป็นชุดแรกพี่น้อง นะครับชุดแรกเลยนะครับ ขึ้นต้นให้สามเจ็ดสามแปดและสามเก้าพี่น้อง มักบ่พี่น้องมักบ่ นะครับ มาเบิ่งชุดที่สองกันพี่น้องชุดที่สองนะแม่นหยังพี่น้องนะครับชุดที่สองพี่น้อง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นี่พี่น้อง อันนี้เป็นชุดที่สองพี่น้องชุดที่สอง เดี๋ยวสิฟันสามตัวให้ป้อม พี่น้องว่าสิคือบ่เนาะ มักกะจัดขัดกะพานเท่านั้นตัวพี่น้อง บ่ว่ากัน แนวทางมีเขามีหลุดได้ สู่ผู้สู่คน ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้อง สามตัวเม็ดเดียวไปเลยพี่น้องสามตัวเม็ดเดียว สามตัวเม็ดเดียว นี่ครับ หกประตูพี่น้องลาวนี่อย่าไปเล่นโต๊ดเสียเปรียบเขาพี่น้อง จัดหกประตูเลยพี่น้องนะครับจัดหกประตูไปเลย ประตูละบาทพี่น้อง จัดหกประตู นะครับ ที่เด็ดฟันธงให้เลยพี่น้อง ที่เด็ดฟันธงเลยพ่อใจดีฟันธง สี่เก้าเม็ดเดียว ครับผม นี่แหละครับ เลขลาวพัฒนา วันพุธที่สิบมกราคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งลูดสามกับสี่พี่น้อง จับคู่ให้กับสามเจ็ดสามแปดกับสามเก้าพี่น้อง สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าพี่น้องฟันให้สามตัวเม็ดเดียวแขนแขน คือหมกหวกนี่พี่น้อง นะครับแขนแขนคือหมกหวกนี่พี่น้อง นะครับ หก สี่เก้า เนาะพี่น้องเนาะ หกสี่เก้าพี่น้อง เอาหกประตูไปกลับกลับหน้ากลับหลังกลับยังก็ได้พี่น้องนะครับจังไดกับโป่งป้างแน่นอนพี่น้อง อ่าพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไว้เบิ่งเป็นพยานหลักฐานกันงวด วันที่สิบมกราพี่น้องนะครับเอาพอใจดีกับผมมีแนวทางอหย่างมากมายต่อไปพี่น้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ